ตาดามทำ YouTube ได้เยอะไหมบางคนก็อยากถามเพื่อเป็นแนวทางแบบว่าอยากเห youtube อยากแบบว่าอยากหูว่าไ่ไดเออแต่ละเดือนนี่มันสิกลุ่มกินบอแลบบ้เงินเดือน YouTube มันโบเนนอนเนาะพี่น้องโบเนนนี่นี่ส่องยูทูอยู่ฟังล่าเนาะพี่น้องก็หลายปงแบบปงแบบปน้นดอกเฮ็ดเลยการที่เห่าแบบสิเห YouTube มันก็โบด้เมนเหลืองง่ายและก็บ่ไเ้แมนเหลืองยาก หยอดวิวซัมนี่เขาก็จะได้เงินประมาณนี้นะพี่น้อง YouTube รายได้รักๆก็กคือโฆษณนาเนาะพี่น้องเห็นบ่เดือนนี้บบได้เงินเดือนเดอ้อพี่น้องเดอ้อเดียบเสมือนการลงทุนก็คือแบบขาดทุนไปเลยขาดทุนแบบนักหนวง สบายดีสบายดีเบอร์สุขุมสุขคนที่เขามาหาชมคลิปนี้สบายดีเดอ้อ FC ใหม่และ f c เก่าวันนี้ตาดำพพี่น้องออกมาหนองสถานทีวาสันสามาพักผ่อนยอนใจพี่น้องเมื่อน,นี้ตาดำกะอยู่ที่หัวประขอบอนเหตบีเกเก่าองตาดำเองบบได้มาโดนโดนพี่น้องคิดหอดคิดเทงก็เลย ถือโอกาสผ้านองกีล้ะกันองอลาแตเพื่อนมาเทียวเลยว่าสันสาซาสาวสาวมาหอวกับผ้ากันทายหูทายห้อนพี่น้องโอ้ยซุกส,สน้าย้าใจวาสันซาเมืรอนีตาดากาสีออกมาเฮดคลิปเบาเกี่ยวกับเงื่อนเดือน YouTube ของตาดำนอะพี่น้องนอะเบาถึงไร่ได้ของตาดำที่เฮดยูทูบว่า ทรา้เดือนทราดอย่างสีประมาณนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนหลกักกานผู้สม้มหรือว่าเอฟซีงเฮาถามเขามาหลายลายพี่น้องตาดำก็ต้องโอโทษขออาัยเด้อห้ากสิได้มาเฮ็ดคิปต่อพี่นอ้องตาดำกับเบลก็สีขาวเหลืองเลยเนาะพี่น้องเนาะไล่ไหลลักของอาตาดำเนาะอยู่ในสวงตลอดเวลาที่ส่องอ ได้ฮับเงินน่อนนอหรือว่าส่องเพิ่นอ่าเปิดฮับเงินให้เห่าอะไรพี่น้องมันก็โบได้หลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายอดวิวของตาด,ดาม,มันเป็นแค่ลักพันพี่น้องโบมเมนลกักหมื่นลักแสนคือเขาคัฟลักหมืนออ่นแน่กะน้อยหนึ่งจะสินะดำคลิปซองคลิปจะสินะหลา่ๆก็บบค่อยหลายปันปันใดว่าสันซ่ากะบตดดาดามจะอ่าเอาอ่าส่องหรือว่าเอาไล่ได ของสองของตาดำเองเนาะออกมาหวาเนาะแต่ว่าโอู้ว่าสองอื่นสีแบบแตกต่างแนวได้โบหรือว่าจังได้โนนี่สีนอพี่น้องได้ได้ของตาดำเดือนทําอิดเลยตั้งแต่ที่มันโอนเงินมาให้เนาะพี่น้องเนาะตาดำได้โบลายหยอดวิวสวงนั้นกะมีหยอดวิวลักเมอนลักเมอนแนอพี่น้องเดือนทําอิดที่ได้เงินเดือนกะ ได้ห่ลาสิดลอลาพี่น้องสหรัฐก็บอดได้หลายเดือนที่สองมาได้ส่วงนั้นหยอดวิวถึงหมืนน่นแนพี่น้องได้หมืนน่นแนเพราะว่าชว่วงนั้นไปเที่ยวฟังไทยกับซีมีหยอดวิวที่แบบว่าร้ายนี่สิกระไดสองลอยเจ็ดสิบหาลอลาพี่น้องบัดน,นี้มาตกมาเดือนที่สามเนะเดือนที่สามก็คือเดือนปัจจุบันนี้ก็คือบ,บ่ดไดพี่น้องเพราะว่า บบมีหยอดวิวหยอดวิวโบขืนหรือว่ายอดวิวหัวแต่แบบรักพันตนตน,ตนหรือว่านิดนิดๆจศสีนาพี่นอ้องเงินโบหอดลอยลอนล่าสามเดือนนี้ได้แต่หาซิมหาเหรียนพี่น้องเอ้ยโบพ่อกินพ่อใสพี่น้องซะก็คือสีบอกง่ายๆก็คือแบบหลยคนก็มากถามเนอพี่นอ้องมาอัน ตาดาได้เดือนลบเท่าไรเจสีนาน้องตาดา y ทำ t u b e ได้เยอะไหมังสีนอเอฟซมักถามหรือว่าพี่น้องเข้ามักถามน้องเพิ่นก็อยากหูบางคนก็อยากถามเพื่อเป็นแนวทางแบบว่าอยากเหตุ youtube อยากแบบว่าอยากหูว่าไล่ได้เออแต่ละเดือนนี่มันสี่กลุ่มกินบอมันสิพ่อกินบอประมาณนี้เนาะพี่น้องที่จริงแล้วเงื่อนเดือน youtube มันบบเนนนเนาะพี่น้องบบเนนนหนึน่งก็คือ สาเหตุที่บนแนนกับแมนหนึ่งก็คืออ่าหยอดวิวค้องเฮ้ามันบขคงทีการทีคนทีเขามาเบิงเฮ่ามันแบบว่าเข้าเจ้าเบิงในเฮ้าบบปกติบบสมำเสมอเนื่องจากหนึ่งมากกับเออหย่อนคลิปคองเฮ้าบบมีสาระบบตรงสเปกกับคนที่ขาเจ้าอยากเบิงเข้าเจ้าก็บออยากเบิงคลิปคองเฮ่าแบบ สิวาจังไหอาจจะบบถูกใจน้ำขุดที่ตามเขาเจาะกับโบเบิงบางที่ก็เออส่วงที่เข้าล่งคลิปเอฟซีเฮ้า,ห,าหรือว่าคนที่มากเบิงเฮ้าหรือว่าคนทีที่ตามเฮ้าแบบอาจจะค่าหันค่าหนีในส่วงนั่นก็มีก็อาจจะบบได้เบิงคลิปเฮ้ามานีพ่อปล่อยไปเป็นมือซ้องมืออยสีมันก็แบบแหล,ว,แลวเลยก็เป็นแบบมือใหม่มันก็แหลวไปคลิปไม่ขามไปคลิปไม่เลยแหะเพิ่นกับ่บด้เบิงคลิปเกาให้เฮ้าประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างกรณีลักๆเลยก็คือเดี๋ยวนี้นี่ส่อง t u b e อยู่ฟังเล่าเนาะพี่น้องก็หลายปงแบบปงแบบปันดอกเฮ็ดเลยพี่น้องมันหลายหลายส่องนอกอันนี้ตาดำก็ทาม,มาจาก f อแล้วก็คนที่แบบว่าเบิง YouTube หรือว่าติดตาม y o u t u เบอร์ฟังเล่าหลายๆนะเข้าใจว่า youtuber ฟังเล่านี่หลายแห้งและวบห้ว่าสีเบิงห้ไผแน,บน่บัานนี้บางที่ป่อยคลิปก อาจสีเป็นโม่งเดียวกันอาจสีเป็นเวลาเดียวกันอาจสิต่ากันกับโบจักสีเบิงคล้องไผ่จะสีนาพี่น้องก็เลยแบบเบิงบบท่านบางคนก็เป็นน้าแหลว่าโอ้ยบอเห็นแจงเตือนบางคนกับโบกดซับสไครต์บกดกระลิงค่นะนพี่น้องมันก็บอแจงเตือนอาคลิปใหม่ๆของเฮาที่เฮาจะลงบางคนก็แบบทางมากเอน้องตาดำอันคือโบลงคลิปน้องตาดำทําไมไม่ลงคลิปที่จริงแล้วส่วนนีตาดำลงคลิป บอยแห้งเด้อพี่น้องเกือบถุกมือเลยเอฟซี FC ก็ยังบงังบังกลุ่มเนาะก,ก็ยังว่าบเห็นตาดำโล่งคลิปที่จริงแล้วเพิ่นอาจจะบ่ได้กดกะลิงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากฝาก f อแลวก็ทุกคนเนาะที่ยังบ่ทน้กดกะลิงก็ฝากกดกะลิงในเด้อพี่น้องกดซับสไคร b e พี่น้องเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของตาดำมาสรซะและตาดำก็อยากสิอา ออกมาว่าเป็นแนวทางอันน้อยนึงสำหรับคนที่แบบว่าอยากเหตุ YouTube ว่าสั่นสาพี่นองก็อยากให้หูว่าการที่เห่าแบบสิเหตุ YouTube มันก็บ้แเ่นเหลืองง่ายและก็บดริเ่นเรื่องยากและตะดำเสื้อว่าลหลายๆคนก็อาจสิเหตุดได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือหนึ่งต้องเห่าต้องมีแบบความอดทนความอดทนในการ พยันเพี้ยนแบบมันลง่งขิปไทยลีปเพราะว่าตาดำเองก็หูซึกว่าบางที่ตาดำก็แบบบอดูมันบางมือกับขีข้านบางมือก็จนแบบโอ้โ,ฮโ,ฮโ,ฮโฮหโอยากเฮ็ดอียังขนาดพี่น้องเป็นทิดก็มี่ได้ถึงขนาดแบบว่าเป็นขีขานแบบเป็นทิดก็มี่ก็มันสีมีคอเสียพี่น้องคอเซียคือว่าเหาบโล่งลิปเรื่อยๆมันสีเฮ็ดหาแบบว่าเกิดการปิด ปิดกัดการมองเห็นจะสินะพี่น้องและเวลาที่เข้าลงคลิปไปแล้วก็อาจสิเหตุให้ค้นเบิงหน่อยคือเหตุผลที่แบบตาดำหยอดวิวบบเป็นปกติเนาะก็สาเหตุก็ย้อนตะดำเองเนี่แหละย่อนแบบโบได้ลงคลิปเป็นปกติบาสันซาพ,พี่น้องแบบขี้คาน บางมือกับแบบว่าเออค่าเบียค่าเฮ็ดนันเฮ็ดหนีเน่คือสวงคงขายของเนอะพี่น้องขายหนาปันกับอ้วหยงตื่นเสามาตตงไหนออกตลาดออกตลาดเฮ็ดกินเหมียนเพื่อนปัดเพื่อนดิศนาพี่น้องเหมียนเพื่อนปัดเพื่อนยิ่งสิว่าเปิดห่านขายของบ่จักสีขายของบ่จักสีทายคลิปมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่ามีความหยงหยาดในการแบบสีเฮ็ด ได้หลายอย่างในแบบว่าหน้าที่เดียวกันที่ศีนะพี่น้องเก็เพะฉะนั้นเลยก็อยากแนะนำนอกขั้นพายที่แบบว่ากำลังสีแอบเห็ดกำลังสีเป็นมือใหม่ยังศีนะพี่น้องยังห้แบบว่าเฮ็ดในอันไดอันหนึ่งอันเดียวยังเ้นแบบคือสีเห็ดยูทูบจงศีนานแบบก็อยากให้เห็ดแต่ยูทูบไปก่อนในส่วนหนึ่งพี่น้องเนะาะขนมซื้อววาเห็ดไปสักพักหนึ่งแล้วแบบมันยังบลงโตมันก็ยังบไปบามามันแบบแบบ อือบ่ไปบ่มาอะไรพี่น้องก็จังคอยว่ากันใหม่เนาะตาดําก็ในความคิดของตาดําก็คิดจังซี่อ่านนะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันเนาะแล้วตาดําก็สิมาอันเว้าเรื่องอ่าเาเบิ่งจังไดจ๋จงสิฮู้ว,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 ว่าอันเฮาจงสิได้เงินเ,นเดือนประมาณนี้ซํานี้ตาดําก็บ่มีความฮู้เรื่องนี้แล้วก็บ่เบิ่งบ่เก่งประมาณนี้แต่ว่าเบิ่งสังเกตจากอัน ระบบของตาดำเองตาเด็มเออตาดำกับพ่อสีแบบว่าเอามาขิดขาวๆได้อยู่ว่าเออแบบห่อดวิวซัมนี่เขาก็จะได้เงินประมาณนี้นะพี่น้องก็คือยกตัวอย่างเซนห่อดวิวของตาดำส่วนนี้มีแต่ลักพันต้นๆน,นหาสองพันโนนบดไยร้ายเลยว่าสันซ่ก็ เอายกตัวอย่างเซนหยอดวิวของเฮาอยู่ในรักพันต้นๆเนาะพี่น้องรักพันต้นๆเฮาจะต้องแบบโหซึกว่าขายันแห้งเพราะว่ามันบ่ได้ร้ายๆๆได้พี่น้องรักพันบางครั้งเงินกับบกเขินเลยเจซสินะเพราะฉะนั้นแหละมันจะสรุปเป็นรวมเป็นหยอดวิวเอารวมเป็นหยอดวิวก็คือตาดำสังเกตเบิ่งรวมถามมันหอดแซนวิว ตาด,ดำสังเกตเบิงอยู่ในสองของตัวเองเนาะอยู่ได้ลังบานของตัวเองจะได้อยู่ประมาณแปดสิบล,ล้าเนาะกะ็ก็บหูว่าสองอื่นหันเบิงจังใดอย่างสีนาะพี่น้องท้าว่าเออเอฟซี FC, เพิ่นเบิงโฆษณาเห้าเบิร์ดเบิงโฆษณาเห้าถุกโตหรือว่าเบิงหรือว่าม,มีมีการแบบว่าเบิงโฆษณาเห้าลายอย่างสีนาะพี่น้องก็สิได้แบบเออเก่าสิบลอยหนึง่งหรือว่าลอยปลายเลยก็มีเพระว่า ก็คือห้าหูนอพี่น้องยู u ูบไล่ดรายรักก็คือโณาเนาะพี่น้องกกค,อคนนองันมีคนเบิงโฆษณาให้เฮ้าเจสินากะก็กถือว่าโอ้เป็นการดีสี่ออพระคุณไลๆพี่น้องส่วงนี้ตะดำเขาไปกวดเบิงโอ้ยเอฟซีโบ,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 บเบิงโฆษณาบคอยเบิงโฆษณาให้เลยเงินก็บแบบว่าบขืนเห็นบอเดือนนี้บบได้เงินเดือนเดอ้อพี่น้องเดอ้อเดือนนี้บบได้เงินเดือนเพราะว่า,าเงิน y YouTube เนาะมันจะโอนในเฮ้า เฉพาะแต่ว่าหอดหนึ่งอยลานาเท่านั้นขาบหอดหนึ่งอยลาาเมนว่ามันจะโบอโอนแต่ว่าเงินมันก็นยังสะาสมอยู่ในบัญชีเขาคือเก่าจะสีน่าล่อเรือนหนาแล้วมันจะสีโอนผอมผอมกันหลังจากทีเงินเข้าคบรบล้อยหนึ่งขึ้นไปแล้วจะสีประมาณนี้เนาะทำอิตาดำกับโบเขาใจได้ค่ะคอยศึกษาไปอย่างสีนะาพี่น้องศึกษาไปแบบเฮียนหูไปเบิงอยู่ในเซิร์ชเบ,บิงอยู่ในยูทูบแล้วก็ถามคนที่เขาเหตุก่อณ์เฮาจะสีนะ แล้วเรื่องอารายได้อีกนอกตตาดัก็อยากอยากบอกเอฟซีอยากยามอีกแล้วว่าอันมันโบเนนนอนเดอพี่นอ้องมันโบเนนนมันโบสามารถบอกอไรแนนนแล้วก็ตาดัมคิดว่าอาซีบนีก็รหูซึกว่ามันกับโบเนนนคือการเพราะฉะนั้นแล้วท้าว่าเฮ้าคดแบบว่าสีเหตุอาซีบนีเป็นลักลากเลยโดยทีโบมีแนวซ้ำห้องอย่างอื่นนี่ก็อยากเสี่ยงเดอพี่นอ้อง อยากเสียงแห้งเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนกะเห็ดลายคูแขงลายแล้วกะกลักวกลัวสีแบบว่ากลัวแบบเห่าสีแบบเห็ดหยอดได้กลัวเห่าสีแบบว่าพานได้เดี๋ยวนี้มันกระยามันโบคือแตกรแตกอนคือคนโบเห็ดลายคนโบเห็ดลายเนาะอย่างเช่นแบบเออสมมุติว่าสวงหนัน้นาะตาดำเห็ดใหม่ๆ น้องสาวแนนํำแล้วก็น้องหักน้องน้องพวกน้องน้องยูทูบแนน้ำโนนีนัน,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 นเขาจะจะ,จะน้ำม,มาติดตามเหาเนาะพี่น้องติดตามเหาแล้วก็แบบคอยแบบว่าให้กำลังใจเหาหรือว่าโนนี่นันได้ยๆต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้ามีทังเหลือคลายพี่นอ้องค้นเบิงเขาเจ้ามีทังเหลือคลายก็คือแบบ สมมติว่าอันตาดำสีแนะนำยูทูบน้องไม่ก็คือเซนนอสมมติว่าสีเปิดซองให้น้องจีอย่างสีนะบางคนอาจแบบว่าคือว่าโอ้ยแบบอื้อไปซื้อแนะนำให้ไปติดตามบางคนก็อื้อไปซื้อๆแต่กับ b ติดตามบางที่เขาจะแบบว่าโมอยากติดตามเขากับบติดตามกับมีประมาณนี้นะพี่น้องแต่ว่าเขากับแบบว่าญานเขาเสียใจก็เออเดี๋ยวจาเขาไปติดตามเนื้อหนอนนี่นานก็แบบว่าเคแบบว่า อาฮาปะเข้าไปตามเมลัยหยาดก็มีวาสันซาพี่น้องและก็ตาดำก,าก็อยากอยากออกความคิดเห็นเกี่ยวกับแบบว่ามีหล่นน้องนองหรือว่าหล่นอายเอือยนอที่เพิ่นทักเข้ามาแบบว่าอยากทามเกี่ยวกับาการเหตุยูทูบหลายๆอย่างหลตะตาดำก็มีความคิดเห็นแบบนีหละพี่น้องคิดว่าอาชีพหนีมัน เป็นอาชีหลักๆที่แน่นอนโบได้สำหรับตาดำเด้อพี่น้องสำหรับตาดำแต่ว่าสำหรับคนอื่นเขาอาจจะประสบผลสำเร็จเนาะแล้วเขาอาจจะมียอดวิวที่มันคงหย่อนว่าเออคอนเทนต์เขาดีหรือว่าเขาเป็นคนดังแลวอย่างสีนาะพี่น้องตันนั้นกับโบบาเนาะแต่ว่าสำหรับตาดำคิดว่าส่วนตัวแหละคิดว่าเป็นอาศีที่แบบแน่นอน บไดเพาเพราะฉะนัน้นแล้วตาดำก็บแบบต้องในเหตุหลายอย่างอี่สีนาะพี่น้องก็คือจ็สีแล้วเงินเดือนเดือนก่อนก็ถามว่ากลุ่มบอบอพี่น้องโบดนกลุ่มแถมเงินเดือนเดือนนี้ก็ยังโบได้อีกพี่น้องแต่แต่ก็ยังดีที่ว่าดีมองว่าเฮามีผูญูญัยมีเอฟซีคอยสนับสนุนบบว่าสิเป็นอ่าการ ใส่หนำมั่นไปไทยคลิปการไปเที่ยวซับพอร์ตทียูทีพักอาหารจะสีนาห้เห่าพาเดินทางเจสีนามันดีมองหนี่พี่น้องขั้นสีวาแล้วขั้นโบมี่เอฟซีขั้นโบมี่ภูหญ่สนับสนุนเห่านี่ถือว่าเห่าเหตุยูทู e ถือว่าเห่าเหตุยูทู e ไปนี่พี่น้องเข้ามาขิดไล่เบิงเสียเบิงแมนว่า บบได้ได้พี่น้องบบได้ขั้นเปรียบเสมือนการลงทุนก็คือแบบขาดทุนไปเลยขาดทุนแบบนักนวงประมาณนั่นแหละพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เอฟซีกับสีทามโนวาแล้วตาดามคิดว่าหูบ่าในเมื่อวบามันโมเนนอนแบบนี้แล้วหยดพิวบบคงคีแบบนี้สีอาเห็ดอีกไปโดนบอ่อี่ยสีเนาะ มีคําถามมีสันเองสีนนนีนันตาดําก็คิดว่าตาดํากะสีคอยเหตไปกะสีพยายามถทายคลิปลงไปเรื่อยแหละแบบพ่อโบไห้ส่องข้องเฮ้ามั่นแบบโหซึแบบว่าขาดการลงคลิปโดนบไห่เอฟซีแบบโหซึกว่าเฮ้าหายหนาไปโดนจะสีหนากระยานเอฟซีเลื่อมกะสบ พญายามทายลงเรื่อยเป็นไปได้ก็อยากทายลงทุกมืออัปเดตการใส่ซีวิตการน,อง,น,อ,งนองซีวิตของตาดำว่กตาดำไปไสหนวนนี่นั่นก็อยากสิทายลงให้เบิง่งประมาณนี้ก็สิพญายามแหละพี่น้องก็สิเฮ็ดจนกว่าแบบจนกว่าสิบบมีคนเบิ่งอีลีอิโอจนกว่าแบบสิเลือหยอดวิวแขนลอยหนึ่งสองลอยแต่ว่าส่วงนีหยอดวิวของตาดำก็ยังอยู่ในรักพัน ถามว่าโอเคบอมาขิดวังแหลวกันยังโอเคอยู่พี่น้องเพราะว่าผู้ติดตามของเขาก็มีแต่ออสองหมืน่นเนาะสองหมืน่นสองหมืน่นตนต้นหยอดวิวรักพันสองพันกันยังถือว่าโอเคอยู่กัยังถือว่ายังมีคนเบิ่งเขาอยู่ยังมีคนแบบว่าให้กำลังใจเขายูอยู่สินตะตาดำก็ได้กำลังใจอัน แบบหนีแหละจากเอฟซีจากคนเบิงมาสันซาสรุปข่าวและพี่น้องเงื่อนเดือน YouTube ของเฮาสำหรับเฮาด้ดยพี่น้องสำหรับเฮาบดเยบดเอยเบาเหลืองเกี่ยวกับว่าสำหรับคนอื่นเนาะสำหรับตาดำเองก็ถือว่าโบคุมพี่น้องเลี้ยงตัวเองโบกุมโบกุมหอดแบบว่าค่ากินค่าแบบเดินทางค่าแบบว่าที่เฮาแบบว่าต้องไปใส่ใจเกี่ยวกับ การเฮ็ดคลิปนะบบคุ้มเลยพี่น้องรูปทึ่นนักนวงพี่น้องรูปทึ่นนักนวงเลยว่าสันซากาคือพี่น้องหูหเนาะตาดำกามาบอกอาซามีแหละพี่น้องว่าสันซาคลิปนี้กาอยากฝากถึงอาเอฟซีเนาะพูทีแบบว่า ถามตาดำมาตลอดนาะตาดำก็ออกมาตอบให้ได้เด้อพี่น้องออกมาตอบให้ได้แล้วกัผู้ที่แบบค้อความคิดเห็นความแนะนานะพี่น้องตาดำก็ออกมาตอบเท่าที่แบบตัวเองแบบตอบได้แหละว่าสัรซาแนวได้ก็อยากเป็นกําลังใจให้คนที่กําลังสียเหตุยูทูบใหม่เนาะแล้วก็เป็นกําลังใจให้คนที่แบบว่าเหตุแหลวแต่ว่าบบไปบบมาก็เป็นกําลังใจเหตุต่อไปเห็ุจนกว่าแบบว่าเฮาจะผสมผลสําเร็จจนกว่าเขาสิพานพุ่นแหละ พี่น้องเฮ็ดจนกว่าสิบลมีคนเบิงพอ่อค้นนะพี่น้องจะไดนกับเป็นกําลังใจให้เดอ้อคลิปนี้ตาดํากะบอ่าซิคอล่าไปก่อนเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าว่าสันสามียังอยากคอมเมนต์อยากให้ตาดําเหตุยังอยากให้ตาดตําเฮ็ดคอนเทนต์แบบใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เดอ้อพี่น้อง ตาดำกัสิคขลาไปก่อนสบายดีเด้อสบายดีสบายดีถ่ายทา,านได้มาคลิปนีกับฝากดไลค์กดแชร์แนเดอ้อพี่น้องอย่าลืม,มกดมกระลิงริงกิงๆิงพี่น้อง<ด>เพื่อรับแจงคลิปใหม่ๆของตาดำไดเดอ้อพี่น้องฝ<ด>ากติดตามแนเดอ้อพี่น้องตา,าตาดำสาวเ่าไต่สองใหม่ V2 สบายดีบ๊ายบาย